มาพี่น้อง มาดูลักษณะของควันถ้าเราเผาไม้เปียกเยอะๆมันจะเป็นอย่างนี้พี่น้อง มันจะค่อยๆขึ้นนะมันจะไม่ปะทุเด้ รู้จักปะทุไหมถ้าใครเคยเผาไม้แห้งนี่พอมันร้อนมากๆปุ๊บมันจะเดือดปุ๊บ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 ขึ้นมา ไอ้ควันเหลืองๆมันนะแต่ถ้าเราเผาไม้เปียกเยอะๆเหมือนที่เตาเนี่ยที่ลอตโต้ทำเนี่ย คือ 70% ควันมันก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง แต่ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะรู้ได้ไงว่ามันสุกมัน พอที่จะปิดได้แล้วใช่ไหมล่ะ เราจะดูยังไง เราดูตรงความร้อนพี่น้องตัวนี้ลอตโต้ตื่นมาตี 4ลอตโต้ก็มาเปิดตัวนี้ออก เปิดรีออก รีไว้ 50% แล้วก็เปิดรูโอเคเนี่ยช่วยไว้ ทั้งคืน จนมาถึงตี 4ลอตโต้ตื่นมาโต้เอาตัวนี้ออกแล้วก็ปิดไว้ คือไม่ให้มันดับนะ มันจะประหยัดเวลาเราได้เยอะพี่น้องแต่ถ้าเราปิดหมดอย่างนี้มันจะไม่ติดเลยเด้บางทีมันก็อาจจะดับนะ ไม่ดับแต่มันก็จะช้ามาก ดูขนาดลอตโต้เปิดรูโอเคไว้แล้วก็ยัง มารีไว้ 50% มันยังขนาดนี้ ลักษณะควันคือมันไม่ปะทุ มันก็จะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเตาของเราเนี่ยมันจะไม่ร้อนจัดพี่น้อง ตอนแรกมันจะร้อนอยู่ข้างหน้า มาเปิดหลีออกตอนนี้ผ่านไป2 ชั่วโมงแล้วเนาะตื่นมาตี 4ตอนนี้6 โมง มันก็เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนเข้ามาแล้วตอนนี้ยังไม่ถึง เนื่องด้วยว่ามันมีน้ำมีความชื้น พอเราเปิดหลีออกมันจะไม่บุ้มมาทีเดียวนะความร้อนนะ ถ้าเป็นไม้แห้งนี่ถ้าเราเปิดหลีออกปุ๊บ มันรออากาศเข้าเต็มที่แล้วมันจะปะทุควันนะ แล้วมันจะร้อนเต็มที่ พอร้อนเต็มที่ปุ๊บ ควันเหลืองๆปุ๊บมันก็จะขาวใสไปเองอัตโนมัติแต่ถ้าเป็นไม้ชื้นอย่างนี้ไม่พี่น้อง ไม่หมด มันก็จะอยู่อย่างนี้แหละ ลอยเรื่อยๆนะจึ๊ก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 ขึ้นเรื่อยๆ จะไม่ปะทุ แล้วจะถึงตอนไหนเราถึงจะปิดได้ใช่ไหมล่ะ เอา ให้พี่น้องมานั่งดูนะนั่งดูความร้อนที่อยู่หน้าเตานี่ ถ้าตรงนี้มันเราความร้อนมันมาถึงตรงนี้ แล้วเราก็ดูปล่องเนี่ย มันขาว สักเล็กน้อยเราก็ปิดได้ ไม่จำเป็นต้องให้มันขาวจนหมดเลย เพราะว่าไม้ชื้นนี่มันยังไงมันก็มีควันพี่น้อง สังเกตตามที่ลอตโต้ทำมานะ ควันไม่หมดหรอก ถ้าเราปล่อยให้ควันหมดนี่ ไม้หน้านี่หายหมดนะ